สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาอยู่กับช่องของ อ่าคนรักในรถบรรทุก หรือคนชอบดูเกี่ยวกับรถบรรทุกก็คือช่องของสุริยาพาบรรทุกนะครับ เย่ อ่ะคลิปนี้นะครับก็ พามาดูรถติดๆนะ ตอนนี้เราอยู่ซอยอ่าวัดศรีวลีน้อยนะครับ ซอยวัดศรีวลีน้อยอยู่ถ้าเข้าจากบางนานะครับ ก็จะเป็นแถวแถวกมสิบแปดนะครับ แล้วก็ ในลานนี้ทำไมต้องมารีวิวนะครับ เพราะว่า ลานเนี้ยจะ ค่อนข้างรถ บรรทุกเยอะด้วยที่ว่าตู้คอนเทนเนอร์นะครับลานตู้คอนเทนเนอร์เยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราจะ อ่าอธิบายให้ฟัง ลานตู้เปล่าในซอยนี้นะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำให้รถบรรทุกเยอะ แล้วก็จุดตรงนี้นั่นจะเป็นท้ายซอยของซอยวัดศรีวลีน้อยก็คือจะเป็นเขตเชื่อมต่อของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่จะอ่าเข้าไปในเขตของกรุงเทพในเขตของลาดกระบังนะครับ จะเป็นช่วงเชื่อมต่อมันจะมีป้ายบอกอ่า แบ่งแบ่งเขตจังหวัดอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงนี้เขาจะมีป้ายบอกว่า อ่าข้างหน้านะครับเป็นทางแคบนะครับ โปรดลดความเร็วนะฮะข้างหน้าเป็นทางแคบ แล้วก็ผมเลือกที่จะอยู่เลนขวาเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆก็คือว่าอ่าพอถึงข้างหน้าแล้วครับเลนซ้ายมันจะหายนะครับ เลนซ้ายมันจะหายมันจะเป็นเบี่ยงเข้ามาอยู่เลนนี้นะเพราะว่าอ่าด้วยด้วยผมเป็นรถเทรลเลอร์เนาะผมก็จะ อ่าอยู่แถวนี้ดีฝ่าเพราะถ้าไปอยู่ตรงนั้นมันก็ต้องเบี่ยงไปเบี่ยงมามันจะอาจจะทำให้รถติดเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสลับฟันปลานะครับเดี๋ยวสลับฟันปลาเดี๋ยวพอใกล้ๆถึงจะอธิบายอีกรอบหนึ่งช่วงนี้ก็ดูรถติดๆไปก่อนนะครับ ก็จะมีอ่าตรงนี้สองเลนตรงนี้สองเลนเป็นเป็นเขตที่เขาขยายเลนมานะแต่ส่วนอันนี้อ่าเขตที่ขยายเลนนี่เป็นเขตของจังหวัดสมุทรปราการนะพอหลุดจากเขตสมุทรปราการที่จะเป็นช่วงอ่ามีมีป้ายหลักกิโลแบ่งเขตจังหวัดกันนะที่เป็นเขตของกรุงเทพที่เป็นเขตของลาดกระบัง ก็ยังเป็นเลนสวนทางกันอยู่ไปเลนมาเลนนะยังไม่ยังไม่มีการขยายเป็นสี่เลนนะครับ ผมก็ไม่ทราบด้วยด้วยด้วยเหตุใดนะทีนี้ก็พอเขตของสมุทรปราการหรือซอยวัดศรีวลีน้อยตรงนี้ตรงนี้มีสองเลนตรงกลางนะเขาก็จะทำเป็นสลับไว้แบบนี้นะจริงๆอาจจะเหมือนคล้ายๆเกาะกลางอะเนาะเหมือนคล้ายๆเกาะกลางนะครับ ก็จะสลับไว้แบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตรงสลับฟันปลาแล้วจะมาดู ว่า อ่าทุกคนอบรมทำใบขับขี่มาในการอ่าเรื่องสอบอ่าสอบใบขับขี่เขาจะมีการอบรมเรื่องไม่รู้อ่าอาจจะไม่ครบทุกคนเนาะเขาอาจจะอบรมคนละเรื่องหรืออะไรก็แล้ว แต่ตอนที่ผมอบรมมาจะมีระบบนี้อยู่ในหัวอยู่ก็คือการสลับฟันปลาแม้กระทั่งรถเล็กรถใหญ่ก็ควรสลับฟันปลาให้สลับไปคนละฝั่งกันนะครับ เพราะว่าให้รถสองแถวเนี่ยมันขยับไปพร้อมๆกันไม่ให้แถวไหนแถวหนึ่งนะฮะไปเร็วกว่าหรือช้ากว่าจริงๆอ่าผมนั่งสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วมันจะมีรถตู้พ่วงอ่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่มาพร้อมๆกันกับเรามาหลังเราด้วยซ้ำนะแถวซ้ายนะเห็นค่อนข้างไปเร็วกว่านะเห็นเห็นแถวแถวซ้ายค่อนข้างไปเร็วกว่านะ อ่ะเดี๋ยวเราชม
แล้วก็ต่อยแล้วก็นั่งเร็ว นั่งยังไงวะเอ๊ะ เทโพยังไม่ติด แล้วมาแต่งน้ำไม่มียังไม่ติด
อ่าอย่างอย่างพี่คันนี้แกก็ออกจากหมู่บ้านนะครับเพราะว่าแกก็ออกจากฝั่งนู้นแกก็ต้องมาเบี่ยงเข้านะครับเบี่ยงเข้าตรงเลนเราเนาะเพราะว่าข้างหน้าเขาก็จะเริ่มไม่ให้เบี่ยงแล้วตรงนี้จะเป็นจุดที่ยังเบี่ยงเข้าได้นะครับก็จะมีตั้งเสาไว้อ่าให้มันเหลือแค่สองเลนเนาะ
ด้วย
ตรงนี้ ก็เราก็ต้องมีน้ำใจแบ่งปันกันนะฮะก็ให้ให้พี่เขาเข้าไปตรงนี้มันก็ยังเป็นเขตเข้าได้นะครับส่วนส่วนผมสังเกตอย่างที่ผมบอกนะส่วนเลนซ้ายจะไปเร็วมากเลยนะครับเลนซ้ายจะไปเร็วเดี๋ยวเราไปดูตรงตรงจุดเกิดเหตุกันนะว่าไอ้ตรงจุดร่วมทางแยกหรือที่ผมเรียกว่าจุดที่จะต้องสลับฟันปลาเนี่ย มันเป็น เลนลักษณะไหนประมาณไหนเนาะแต่สังเกตเลนซ้ายตู้คอนเทนเนอร์ที่รับออกมาจากลานเดียวกันกับผมสองคันนะพ่วงแม่ลูกนะ หายอาดลาดแล้วไปก่อนแล้ว
มีตา
เอาตรงนี้
ไม่มี
ไม่มั่นใจอ๋อไม่ได้เสียนะ
มาแล้ว
อ่าตรงนี้ก็เริ่มใกล้ใกล้เขตที่ที่อ่าจุดร่วมทางแยกแล้วนะครับเริ่มเริ่มใกล้แล้วมันก็จะมีป้ายบอกตลอดเวลาแหละครับว่าข้างหน้าเราเป็นยังไงนะ
นะนะ
นี่มีป้ายบอก สลับอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะสลับกันไปนะครับป้าย
สลับกันไป
ป้ายก็บอกว่าสลับกันไปนะผมก็อ่านผิดนึกว่าอ่านสลับกันไปก็เนี่ยฮะพอเลนซ้ายมันเริ่มหมดแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเลนซ้ายมันหมดนะครับเลนเลนขวาเนี่ยที่ผมเลือกอ่ารถบรรทุกเราเนี่ยอ่าเพื่อนๆแล้วแต่ถนัดแล้วกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมเลือกที่จะอยู่เลนนี้เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเบี่ยงเขาแย่งเลนเขานะเรารถใหญ่นะมันจะได้อ่า ทำให้การจราจรไม่ติดขัดเพิ่มเพราะเรานะครับแต่ตอนเนี้ยที่ผมสังเกตดูนะครับทำไม อ่าทำไมเลนซ้ายนะฮะเขาไป ได้เร็วกว่านะเพราะว่า อ่า ยังไงดีอ่ะ อ่าเพื่อนๆพอเห็นไหมซ้ายเขาจะเข้าเขาจะตบเข้าก่อนต่อต่อให้เลนฝั่งซ้ายเขาหายนะแต่เขาจะตบเข้าก่อนตบเข้าก่อนเราก็จะชะลอเหมือนประมาณซ้ายเข้าได้คันหนึ่งอ่ะเราวิ่งได้ อ่าซ้ายเข้าไปสองคันสามคันอ่ะเราวิ่งได้คันหนึ่งจากสังเกตนะแต่ว่าแถวเราก็อย่างอย่างพี่พี่คันนี้นะครับเขาก็จะมามาเข้าตรงเราอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมอ่ามาเข้าตรงเราเพราะว่าเขาก็ออกมาจากหมู่บ้านเนาะเขาก็จำเป็นต้องเข้าเขาเลยทำให้เลนเราก็รถจะเพิ่มแล้วก็เลนซ้ายอ่าประเด็นหนึ่งก็คือเขามาเบี่ยงเข้าอย่างนี้ใช่ไหมอีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะมีเข้าทรงเข้าซอยนี่นะตามที่เพื่อนๆเห็นเลยก็เริ่มเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็เริ่มเปิดไฟเลี้ยวแต่เนี่ยประมาณเนี้ยอ่าซ้ายเล่นไปสามคันแล้วข้างหลังเริ่มเข้าไปแล้วนะครับแต่จริงๆนะครับเราเราเราถ้าเป็นใช้ทางร่วมกันแบบนี้เราควรอ่าสลับฟันปลาเนาะจะควรควรสลับคันที่อ่ะอ่าเว้นสลับฟันปลา
สลับฟันปลาคืออะไร
อะไรนะ
สลับฟันปลาคืออะไรหรอ
สลับฟันปลาคืออะไร
อ่าอ่าเป็นคำถามที่ดีมากอ่าเดี๋ยวจะตอบให้นะครับสลับฟันปลานะเมื่อกี้เด็กๆถามนะสลับฟันปลาคืออะไร อ่าเพื่อนๆหรือเด็กๆหนูเคยเห็นเคยกินปลาเคยสังเกตดูกระดูกปลาไหม อ่ากระดูกปลานะครับ มันจะไขว้กันนะครับ ถ้าเอาเป็นก้างมาวางไว้ มันจะเป็นสลับฝั่งนี้ทีฝั่งนั้นทีลองไปนับดูที่ซี่กระดูกนะลองไปนับดูวันหลังถ้ากินปลาเสร็จลองก้างใหญ่วางแล้วก็ดูมันจะสลับกัน มันจะไม่มันจะไม่ชนกันนะสลับฟันปลาก็เขาเปรียบเทียบมาตามที่ระบบการขนส่งเขาเปรียบเทียบมาให้เรียกคำว่าสลับฟันปลาเนี่ยก็คือ ถ้าเจอทางร่วมทางแยกแบบนี้เขาให้สลับกันเข้า ฝั่งนู้นคันนึงฝั่งนี้คันนึงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
อืม ก็คือนั่นแหละสลับฟันปลาก็คือให้ฝั่งนู้นเข้าคันนึงฝั่งนี้เข้าคันนึงเพื่อที่ว่ามันจะไม่เข้าพร้อมกันแล้วมันจะไม่ชนกันประมาณนี้ก็เป็นคำถามที่ดีก็ตอบพร้อมกับอ่า ลงคลิปไว้เลยเผื่อน้องๆหนูๆอยากทราบนะครับว่าอะไรก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าถ้าเอาตามความจริงก็รถเล็กเขาก็จะสะดวกกว่าเนาะเขาก็อาจจะมุดก่อนมุดก่อนนี่ก็ไม่เป็นไรเราเป็นรถใหญ่เรามองเห็นชัดเจนเราก็ มีน้ำใจได้ก็มีน้ำใจแต่ถ้าพูดให้ถูกต้องมันควรสลับฟันปลาเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆอ่า ทั้งสองเลนนะครับ มันจะได้ไปพร้อม ๆ กันนะมันจะได้ขยับไปพร้อม ๆ กัน ถ้าเราไปเข้าซ้ายอย่างที่เห็นมาตามภาพเมื่อกี้นะถ้าซ้ายเข้าเยอะเกินไปหรือเข้าก่อนซ้ายก็ไปได้ก่อนอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันก็จะเกิดปัญหานะครับ ว่าเอ๊ะไอไอแถวขวาก็ต่อแถวตั้งนานแล้วทำไมไม่ได้ไปสักทีทำไมได้ไปช้าจังอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดอารมณ์เครียดในการอ่าขับรถหรือใช้ถนนร่วมร่วมกันเนาะก็ถ้าให้ดีนะครับเอ่อเรื่องจริงมันคงทำไม่ได้หรอกครับ ว่าจะต้องให้สลับฟันปลานี่ถ้า แต่ว่าตามที่อบรมมาหรือคลิปนี้อยากจะพูดสื่อก็ประมาณนี้บอกว่าถ้ามีน้ำใจเราก็จะควรสลับฟันปลากันไปนะครับ ไปพร้อมๆกันทุกคนรีบนะฮะจะเป็นเลนนี้หรือจะเป็นเลนนู้นเขาก็รีบกันทั้งนั้นเราก็สลับกันไปจะดีกว่าเนาะก็ฝากไว้เป็นแง่คิดฮะไม่ได้จริงจังซีเรียสอะไรมากมายดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันตอนนี้เข้ามาในเขตของจังหวัดกรุงเทพมาแล้วเมื่อกี้อยู่ในเขตของจังหวัดสมุทรปราการของถนนวัดศรีวลีน้อยเป็นสี่เลนนะพอหลุดจากป้ายหลักกิโลที่เป็นเขตของกรุงเทพที่เป็นเขตของลาดกระบังก็เป็นสองเลนนะแต่ก็ถนนถนนก็สวยอยู่เป็นสองเลนนะไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดอ่ะโอเคบ๊ายบายได้เลย
บายบาย
อ่าเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกมีอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากกด อ่าติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ จะได้มีคลิปแจ้งเตือนเรื่อยๆ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
บายบาย
เข้าใจยังสวัสดี
เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย